สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายก๊อก Channel นะคะ เนี่ยยายก๊อกพามาดู สวนยายก๊อกอีกแล้วนะคะ ก็ดูได้แต่มุม <laughs> มุมนี้มุมเดียวเนี่ยสวยที่สุดแล้วค่ะ อีกมีอีกสองมุมค่ะ แต่ไม่สวยนะคะ แต่ก็ ก็พอดูได้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวยายจะมาให้ดูนะคะอ่าฮะอันนี้ค่ะเวลาตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งค่ะแปดโมงยี่สิบเก้านะคะนี่ค่ะเออวันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลยยายยายก๊อกไม่ได้เปิดเสียงดังนะเพราะว่าเสียงลมมันแรงมาก สังเกตสังเกตจากใบไม้นะคะ สังเกตจากใบไม้แบบปลิวแบบ แรงมากเลยค่ะ ข้างๆสวนยายก๊อกจะมีสวนเป็นสวนปาล์มนะคะ ใบปาล์มนี่ก็จะปลิวสวัยเลยค่ะ แบบปลิวแรงเลยมาก อากาศน่าจะหนาวอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นกรมอุตุบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก แล้วก็จะหนาวกว่าครั้งที่แล้วนะคะเออใช่เลย เพราะว่าตอนปีใหม่น่ะยายก็กลับบ้านก็ลมแบบนี้แหละค่ะ หนาวมากเลยค่ะ หนาวมาก อืม ที่ที่ต่างจังหวัดที่เขาวงกาฬสินธุ์นี่หนาวค่ะ เวลาหนาวนี่หนาวมาก เพราะว่ามันจะอยู่เป็นแบบ ที่ที่ลุที่ที่ที่ลุ่มอะค่ะ มันจะพูดยังไงนะ คือเหมือนเขาวงก็เหมือนชื่อชื่ออำเภอเลยค่ะ เขาก็จะล้อมรอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเป็นแอ่งกระทะนะคะ เออเขาวง บ้านบ้านยายก็ก็จะอยู่ตรงกลาง มีเขาล้อมรอบอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาหน้าหนาวนี่ลมก็จะลงมาจากภูเขานี่ก็จะแรงมากแล้วก็จะหนาวมากค่ะ ตอนเด็กๆนี่โอ้ยยายกองนี่ แตกไปหมดเลยค่ะผิวนี่เวลาหน้าหนาวนี่โอ้ยแตกไปหมดเลยแขนขาปากเปิกแตก ระแหงเจ็บปวดมากเลยค่ะ เลือดไหลเลยค่ะ จริงๆนะไม่ได้โกหกนะสมัยแต่ก่อนจริงๆนะแล้วพวกครีมพวกอะไรนี่ก็จะไม่มีนะคะ ครีมทาผิวอะไรนี่ก็จะไม่มีก็จะเอาเป็นเป็นอะไรนะเปลือกแตงโมค่ะ กินแตงโมแล้วก็เอาเปลือกแตงโมมาถูถูถูขาใครเคยบ้างคะเออยายก็เคยมาหมดแล้วนะคะ พวกนี้ค่ะ อือฮะ รีดผ้าก็เอาอะไรนะเตารีดสมัยก่อนใส่ถ่านน่ะ แล้วก็เอาใบตองใบตองกล้วยมาถูถูถูให้มันลื่นนะคะ มามามารีดมาแล้วก็ให้มันลื่น เตารีดมันจะได้ลื่นๆนะคะ เออสมัยสมัยเด็กเนี่ยโอ้ยลำบากมากค่ะ อืม แต่เดี๋ยวนี้ อะไรนะ อยู่กรุงเทพยังมองเห็นสวนตัวเองอ่ะทุกวันน่ะ เออ ก็เนี่ยยายก๊อกก็แบบจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะ เออ ว่ายายก๊อก ดูดูได้อ่ะ ดูสวนยายก๊อกได้ทุกวันน่ะ เออ เนี่ย มีความสุขลมก็รู้ไม่ลมก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปลาก็รู้ไม่มีปลาก็รู้นะคะ เออดีมากเลยนะคะ กล้องนี้ใครจะติดนะ สอบถามยายก๊อกได้เลยนะคะ ยายก๊อกยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ โซลาร์เซลล์เหมือนกันนะคะ เอ่อติดโซลาร์เซลล์ก็ดีนะคะอือฮะ นะใครสนใจก็ถามได้นะคะ สอบถามได้นะคะ โทรเข้ามาเบอร์ยายก๊อกก็ได้นะคะศูนย์ เก้าห้าเจ็ดสามสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ ยินดีรับโทรศัพท์นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะยายล่ายายก๊อกว่างนะคะ ช่วงนี้ยายก๊อกว่างมากเลยค่ะ อยากคุยค่ะ อยากคุยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยาวไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ